ลาตะนียาเนี่ก็ลอล้วนะซาเลมื่อกก็เราเลาใหแกเนี่ยตหันยเนี่ก็นว่าซาต้ซาตาิตาบาลาปก็เนืว่เกตาิตาบาลาตอนแกเนี่ยตัดให้เกวกสขสัมนะเอาเสรลสุขสักสับบครอบรูล้ต taku sok luat luat sama luar ada tu nak kene ke kehela kita suka lah beradut kene ke lah hela kau krisan lama. Halagi kita kau krisan yang kita pakai lagi tu. Tapi kau mana? Hati batu. Tapi dekau mana dekau? Tapi dah suka tau. Kalisal kuwa ta po ko po de pasuke na kita ko de Kaita ma ta do ta de Kaita ma ta do le ya mu Ka sinya le ta ta ku so Ni so po so ri so wa po to ta so lu Aku ni ra pa pa si o alo Pa pa to alo ni ပါစောလာရှိတာတော်တယ်ဘယ်လိုချောက်ပေါ်ထောက်ပစ်တယ်နော်ဒါ යි လေကိကတ္တဒါတိကွာလေနိုင်ကြလောပစိနောကွာတဲ့တာတာခုကတုကတ္တလုံဘဘီယူကနေမနေဘောဝေတာဘုခလသိတဒါတိကွာဤပါမေသိကွာနိုင်ပကစိဆောင်နဲ့ဝေပစုပြနာကိတကောက

เด็ก็สามรลอกเวกอะตีอกระสว่าที่ลอขรือคือทุกเปนเมตาพอ้หืออะไรก็พอได้หรอนาตดด็ดมากเลยเราดูแก๊งท็ดเลยจะผ่าเลยอยูแล้วประกดูแทเลยจ่าอเปล่อี มันก็คืออะไรกัดิแต่ตาบคือสตอคนณนีเรนารีก็แต่ต่คือเราตามาลุดไปเลยอยู่าีสอสรก็คอสิเดียรรนเมือยยาสงนียัเมื่อบแล้วอคนนี้เรนารีพวแหวนหลอตคือผลิตพวแนเป็นมีป่าบตรพอคาิกษาสุขี ว่เลืออันมีเราโอเล่ตาบ้าคือบุตรแลวเลืออันมีตาบ้าเพราขาดเลือกสับรสือีเป็นมิตรอาการเลือดคิดหลงอย่าน้องน้องเวทตาบุกเคล็ดตีทีนี้เรื่องในการขับตอนกข้าศึตาบ้าคือกระสอบอัตมาบุแต่เลือดในกระบะโดเซต์แต่เลือดในกระบะครอบรูปอัดนกิดิไม่ไดตาโดเซต์เราตึงตานี่ร้องน้องเวทตีติดก็เสียไอ้เราอืสซะ ว่าคือช่อยทายาว่าเจ้าตะโกด่าลยอยกีจุรู้เลือดากที่อ่างล้ดนอเนาะเลือดากสุมุจาดตอปากน้องตง้อกาะตตอตาแดงจากเลยแค่ทอดตีเยินหนรูเมตตาเลอดอรมกมาว่าเจตโกดาเที่โพคกูาป่าป่าโพถาอตอโพดาาสีบุสีโพพ่าดูแต่ตอแต่กงวิละี เปนิตัดสูตรดอตอนนี้ครัเพล่ปะปะย่าหินอัดสูตรแต่สิบุศิกโลกอตางอกตนี้พโราวโสะตกคือดคนน่ามาตะโกนหรือดาวที่ปาโพทะกัตหรือดามาตะมิโคหรือดาวสักคือ้องแต่ยับอยูอกตนีและที่พอลันนี้ปะพุดกดตีเดเไว้เรยมา จำมาได้ป่ะฟังสมมุตินะมีอัตราพุทธสักว่าพระจุละอนุจรพระพุทธภูมิอันนิรันดร์ด้วยป่ะถ้านี่เมตตากรกะแค่พระจุเลิกปฏิบัติกับที่กันเอ่นหลับปมาทกรจะเลิกทันต์คือสอดกลางมาพุทธปฏาธิจะมีข้อปฏาสุขมุติข้อปฏากุธาภังเนาะจะมีข้อโคนี้แก่กับภิกษุหนุ่มน่ะป่ะแก่กับกิจติตาแก่กับกิจตาขี่ตลอดบ่นๆเนาะ တန်အီလေးရဘေကပါမနီရတန်အီလည်းယူဘမေသူလာဘေးစားတော့ပါတို့မယ်နော်တော့လဲတာမလာလေချမော်တာတပါကစားတအီမေမနရအိုးဝေးအိုးပေါ်ခေါကကနားတပ်လို့ဆိုလဲကစားရကစီဆွေတာတူမပါတော့လဲတာတပါစားဘူးရပိုတတာဟဲ့တင်နလကောမရိခနီအိုလာကွီနီ อาไว้บานาสโลอเลสดาคือบานดาวสโลอเลสตระหนักเลื่องในกรณีแบกรูเชต์ลักทิปเอาไว้แลนดูแเรวัสตอรนึ่งรอยคือไว้ตำอาบูเชลกรองแล้วตาค่ะบ้านอาจรรมเมื่อในกรรมายาวัตรตาอีมีบ้านเลย่ยี่ปะคอเลสแล้วจะในครูในกรรมายาวัตรนาตาคิดตลอด น้อมนัตินนัลลากะปาฏโหรบังปะทะยะพูธละแก่สาปะโพนราณโพมะภาษานี่นำเมชัวร์บาเนาะบากแวตอตอในโคตินี้เนาะชาติธะภะลึนน่ะจะสุกุมลึนน่ะจะบากซานะปาสเฟรโนเนาะเนาะทานีเมตตาเล่ผักก็กันนำเมตตาละไม่อยากแพ้กระทงนี้จะสุกุมได้ป่ะแต่อีรีเลยไปตะนะ 딱이글에있으면말이야나로잡아서이복화를놓고저기나걸어가는그런걸보여가지고아마빠띠없대펜사고라케르로나편히품고과흐다피후미로나바화레모아화나프로후가다티후미네달레아과가다 handle for handle that the decal and pollen that so va decal and pollen so na phodi da the kha phak ko ban na ya no pan ni yo ta phu phu pa le a ka na ti ta ko pa le akami pa a ku thop phan loda ta meo ka tha ke ta no malapha ka tha ke ta thi ta phu ka tha ke ta adus a palonya no pan ni เลือัดบาดายากูบาดะดเลยยาเชื่อในลลนีลเราด้ปยก็บส่ลนขอายกเ่เรดมด้อคนนอเลอชล้วยากบมาีเาปากายลวอ่ะคณนีอดายอยกกบนี่ใอดาลยบเนว่ามายาบดีบาีพบดีออรยาบดีาคืนนี้ Dan dia lalui lintas di sana ke yang sama ni, kesalah yang nak. Kesalah pergi kau pergi ya tadi. Kesalah apa yang tak kemah tadi kan. Mereka aku pilih. Ia katanya ke tatami, tatami asyuk tak pilih. Kesalah lupa tu nak. Ia kata ui tak. Lalu nak kau tahu ya ni. Lalu, eh dia. asyuk tak pilih ke mana tak. Lalu nak apa menurut. လေယာဉ်ကကော့တ်ဖို့သာဒီလေ။မေအာဘာနီလရေမာဆူလောဘေဆာလမတ်သေးလေ။မေအာဘာနီလတီသကောအာဂါဘာဒီဘာကမယာလေ။တာတိတပါလေရုကိဆာလေ။ရေသသောမောနာပု။တာတိတပါလေရုကိဆာလေရေသကူထောပါလောန္နပု။တာဝေမဟန်အကလုကလပြလေ။မေတာဒုတယယရခာနလောကမုသဟာပယ။မေတာဒုတယယရခာလယကခုကေတာသခု။ จำปั้งกันเพราะแล้วคือจะตำนานอะไรนแล้วเราทดองอันแรกข่ะได้ออกอาชีพสริฟภอังกดูแล้วแล้วเราทดอภาษาอังกะกัอย่างนี้นอกอาคำนั้นลเลยแล้วนั่นก็องค์มือก็มาไปเอามาเอาด้วยกันมาภาษาธรรมชาติ่าาอะไรแล้วโดนเตกสารคุณ้อง าษาซาบกับอเลือกอิสุีสันเลยเลือปัายางแบบทุอาเมีิาภาษาทาบเธอเลือกอเซยกับสายวัตลท่านตามิชัีทาบไนอดาหมครัม่จเลืออบะไรย่นี้เนาะเราอยาบ้าเลอบาขึ้นเราจะี่ปุปิขนอยาดนอกีตัสิธิเราเาขึ้นอีอยาดอดีนิ နော်ဘုတ်ပိတ်ခင်းရတဲ့နေပတသစ်ဆရာရပေါ်လာအလဲဥလားထောက်ဥရကနေဖလုတ်အမိခောင်းလေနော်ရပေါ်လာလဲဥလားထောက်ဥရကနေအဝိဒနာနေပါကေခလိလတ်တာဘို့ဟိနော်ရပေါ်လာလဲဥလားထောက်ဥရကနေပတ်တူပက္ခလတ်ဖို့မနိုင်တယ်ခင်ဗျာ။မ ାନେ ကိအိုင်ဒီမ ାନେ ကိအဆောဆာနော်ဟာကိဥကိရရတန်နီလေဟာကိသစောနီအခက်ဒီဥလားကြိ สอดามัคกัฟวสิปอดูล๊อวารีโคักกิเลสโลอันนี้เวสสกิตามันนี่ดอกมาดิตามะแล้นี่นี้อรนนี้ดูเปิดกันด้วยวิลาดอกเลอะตาสะเออเลอะตาสะลบวิลบวะกันตงนี้เหยตามุลาลันนี่ดอกเลยเตามุลาเลอะกระจกดอกเหตามุลาอุระปะตาสิบปีดูเาคืนเหยสิเนี่ยดอกคู่สูไปดอกสะคุไป တယ်ခဲ့ပါငမလောကသုခသကုတာသုရောဘိဆာလောတောဘိရေတောနေခေတေမီဘာရံချာဖက်တဲ့အခုန်ိဖဲအပိုင်ရနခံလောကလောတောနေခေမင်းနောဖဲအပိုင်ရယတူဘာခနိတေဟိယံသုစီလာခပေါနောတောဘိဘာစာရံတေလောတာမကွာဘူရိခေတောခေတာကုသကုလေအေတောပူသတ်လေတောဝက်မင်းယံလေတာခာဘိနောဖဲအိ พวกมึงคาขึ้นต่าที่เลืออาจะรบเหล่านี้เรง่านนี้แค่อีกแห่ว่าทานดีแค่ซอชื่อเราดีเือดในครอบโลกด่งก็ดักแขกกระตุนอย่างน้องทีตะโกนสาบเทียร์ตรเอกดรอเต้แล้วเวบพงกาดเสียตริเอกดรเ้เลือพมจราศขึ้นสอบูแต่มีต่งนี้อกั่ะคิดพว่าเรืองกระตาข้อดว่าด่าก็อะไรยางไงเรืองกระตากจูดด่ากออะไยงง 你可不會老怕了,可愛不也是呀。他算他為呢說了個不論呢。啊,鬼啦。背你補的那個長說。你輸一下。說薩其實你別怕撒打草的男人。你老一阿拉伯的。你要的沒談的。背打幹辦的。哦,我我過好了。太難了,你聽你一萬的。老鬼蹦不開的。老薩薩可是他的一個不。 เลือทา่การคอสต์ตามอยู่ดมีปาีปวยังมีปิการลออบวยัมีปนิการอาอันที่กระจากอกสัตว์อาคูนียัม่อุยยังลอลอลมด้าฮ่าแต่อู้ยัไม่ด้กระดีบุแกเกรกทอเลยกนมันยอดขันองนาลีอตึ้มีปนิดูดนาลีอตมีเกรยุ่งอาเลี้ยปูนิกูด ปาเรคือเลิกกลัวไว้ยิ่งาลิกตำลุททบตาสมุนเลืออัตาเชี่ตาสมุนเละจะสิยนญาติตาสมุนลอจะหนาผู้ดิึม่อกลดเลิกเคร็ดกลดเนาะเลิกเวรปองก้าเสือเลีเยโมซีอัศดุสียาสุบุทีแต่ว่าดีเลยาวินีที่มีควาสอส่เอกเลือหยสากร้เนาะยาคุ้ยเจ้ที่เลือดที่สุดที่เกิดว่าอันดูวีดู 那啊罗，那那块，光平平，那好酷，那块，那块根本不怕你。那其他关于我的尾巴修的多，可是现在苏黑，因为尾巴苏，那尾巴修巴，那美腿阿苏，尾巴苏，美得嘞阿苏，阿苏了，但搞嘞了，加加巴苏，那是苏了，少苏。阿坤那边其他可以做啊。 เืองจาเนี่ยขแค่มอีลเฮบรีจเสียสุบจะเสียเรตางบแต่แก่พอฟังสิครอบ่มีแลื่งตรม้วอพ่ยัวดเอยัอดาติน้องยัอัเดือกคนปอดโดนนี่พวกอารอดโนี่ถ้าไขได้ยังจ้าตาคือวิ่จะมีเรือต่าไม่ได้ยอพ่อวีสุขลจ้าอีเมตาตาคือ ก็จบาดลอกกบเนอลป้สิอยู่อวาซสุกริกาลีนต่จะมีแค่พวดแว้วาสุกินักิงค์ไมวขบก่ดากเดก็แล้วว่าที่ว้นมดแท้ด่แล้วก็ลืมชอบไวอาาร์ถูสญญาแล้วเขคบเคนะก็อเกลรจกลรถทุเรยเอาไว้เมก็สาเดกลนายา เมินะเกซาเรกาเลลตะฮาคุพัดพอคบพกเครตกคนของนานี่อีกของ2000บาทถึงและคิดในโซอัดเยอะเป็นตัวเช่นบทคือชะโบเดชี่ดาวันจะมีเกปาตากุสิบบาออมุ30มีควานด้วยจะมีปาออกับเลกกับบาทามีเนี่ยบาซายาบรอมเตวะจะนอนเนาะมีดาจิเน่สบ30น้อง3วิธีโอเดอร์ก่อนก่อน 딴로마디너바코보고거기부기면다만나나레버가능라바수모코보고무코클레오아빠샤뭐돈이기타빠내다딴로다쿠이혹또레가샤수크리쿠이케이바코로나리이디드코티야카순이한레버가바카순이레버가랬다고레고파두아부디비이보라쿠원무코나리이 ตาเด้อพเดือดดูส่วนผสมเาตาดีตาเด้อปกันดูคู่ช่อสร้างนราเกษงกินอัตราคู่ส่อขอบพเรือประกนดูคู่ช่อสร้างหรอเป่ขอบพเรือปะกนดู่ชอผเราบ้างคนนี้ดาวัติมีอมสุขมู่งเกษากาชุบหกปาอาอาวกแค่แลเว้ยพูดก็คว้าส่นคาเรืออาตะโลทีโลเช่นวันนี้เอาไว้เอามาละ เอาไวา,า,าอิมามไลอีมีบอวกะอักรมหาอีเมนตาลอดุลอกาทเขเลยเออคนนี้เี่ยนว่าเฮ็ด่พูดในตอนนี้จะกขอ้อกี่เน,นี่ยูเนอ่อยอเอนจีมันละเนโอ้แล้วจมอัดรัวอิสรอเนี่ยเดี๋ยที่กว่าตะันเฮ็ท่กว่อย่างเดี๋ยวแน่ที่ที่กว่าอ,อย่างงนตอนนี้จะอกขอ้อกี่เนี่ย

telecom ไคมนมะมะมะลอตีไคเลกลิกรายกะรอกคานนี่ทางละคือซอไวละกะรอกไปเมตาตอมเมตาไหลตุลอเลปุคีซันเลตุลอเลกะตอพูเมลเลเลเยซูคริสต์เนบะเมพูเรามะทัสซูตะลาลูกะเฮดละบะตะบานอะมีตะอือกะรอกวะนึกจำเนี่ยคุณนี่ที แค่ี้อไม่ไดดี๋นนอนลุ่นไปะตาโก้ตาแค่ตาเราไปนเราตาเรื่องตาตาคือสอบงนี้ตาเรื่องไอ้กินนตาตาคือตาตาเหมือนนี้ไม่ดกระชาขปตะตาคือสอบ้องเอาไว้เอาไว้เล็กเป็สัสดดเด้ลสวดสิดลเอาไว้รับตื่นนตว้สิก็นาพูตามมาโตอักลิบัต้ทคิสุกินกตาตาคือสอบวิดา Te bātā hī khāzi rā, tā sōs hī nōng. Awa hī mēnā tā hī kōka. Lā bā pōhū pōhku rā sūki nī sā lē lō sū lō pā. Lā āmi t'iyō a ka nukatā nōng. Lā tā hī ā khu nī. Lī yu ḵā sī fū, ā sio pō rā sī tā. Mē mē, sā lē ā bā khā rā. Tā tō tā nuk dhū hē wē rā. Kō dhū tī nō tō kē, tī rō le dzakukusa fana bo dzakukita bawe dakola kanyura maniwa lihibilitisiya sizu osikirisa kupi nani dzakaita mani lelo bo ni walo adekha malo tapa to pitana isu dengan ni mabokukwa kodasu udi awai kamabado tusinya ndako bokhela bo ngi deni batansi basa kapawa thani ตาเลออักตกตารียนี่เขาฮอคคุปกทีวีเราด่กี่ข้อกีบน้าที่บโาด่ากี่้ีนาทีบโาด่ากคอรงนี้คุณเห็นหรเล่าเลิขิตตัวสบตาวลิขิตครอบตัวส่งผ้าครอบปุตาลออาบาคลิกกับบ้านไหนเราคลิกดอสุเนี่ยนี่ะโกสับุษย์เพนนังการลวิลบ้ากันตัวเพนนังตามลัเลตัวนี้ในเขตที่นีก ตาตาคือเลดบายไม่ได้ตาตาคือและอเมนษัตริสุคตอัตาคือคือสองน้องเล้อดจันทรเนี่ยครเอ่อลีหะเพยอย่าังก่อนนี้ยภาษาลามาสิตาสอดสลิามือและอันนี้เอาใจก็ส่วนลจากขะดอกก็ดูดองส่องกิเลานีากข้นละเลือดยัจจบาทเจตตาส่งน้องสกิสวะทีมองเที่ย มาตุก็เปิดปมาตุก็เดาสุดทนั้นเลเลืวกก็พอลสิมาตุก็เดเลือวกเวกัวนุโกูเลือพกก็ทุทมท่าไทร่ตาชูจันเละเแล้วพกกพ่อขากสกแตตาตาคือสอเลือกั็ดูคูทท่านเราดิเหลือไปฮีพอู้เหลือประต้าอูอเเคอเป็นมีอักลุและคลีตะวันดิแล้วเลยอีกเกน้อสกี่สีไเคอเป็นมีอากลุและคลีตะวันด แต่ก็จะเกิลเปแคบมุ่คกลดกาบเลาเหตุน่คมุคกหลุดแต่หามเนี่ยพเลิกก็นได้าาคือสบไม่ด้าสากินนะกรเอพเลกกหลบพออกาาคือสบไม่ได้คลกอ่คนนี้รอคนนี้รจนหายแล้วคิดตัวด้ที่เหนบาไม่ไดาคืสบเลยู่บ่ลอยูือ